แล้วสิ่งอะไรใด โอ้โหมาทำอะไร หัวเพิ่นกะแอมเป็นที่เรียบร้อยเนาะมามื้อนี้ แล้วไหว้แล้วพี่น้องก็ซอยกันเนาะทั้งอ่าเพิ่นอ่าแอมหัวนี่กะสี่คนพุ่นแหละทั้งอันนี้ <laughs> ไอ้โมไอ้โมได้ของใหม่เออ อันเพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังอันนี้นะ
คอก
ฮะ
คอก
คอกหยังคอกหมูบ่
คอกแมว
<laughs> คิดว่าคอกหมูหน่อย
เด้มีหูปแมว
เพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
คอกแมวเออคอกแมวนี่
ยิ้ม น้องม่อนเฮ็ดเอื้อยบ่นี่ฮะ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องอาร์ตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะมาอยู่ที่ดินเอโมคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ โดยมา อ่ายามสวยๆพี่น้องเอ้ย <laughs> พอดีมาเจอทางรถเพิ่นมาส่งอันตะนางเนาะทางไอ้พามีเพิ่นสั่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาส่งพร้อมกับไอ้หลาเนาะที่เขามาทางนี้แหละ โดยเดี๋ยวกับไปหาเลยพี่น้องเอ้ยโมเพิ่นก็จะอยู่อย่าง <laughs> จะเพิ่นเห็นยังอยู่เนาะโดย สบายดีผู้วง
สวัสดี
โดย เพิ่นมาส่งตะนางแล้วพี่น้องเอาสบายดีได้ละ
สบายดี
โดย เอาสบายดีอะโม
สบายดี
อืมคือบ่ใส่ส่งให้ลูกเลย <laughs> อันเพิ่นมาส่งตะนางพี่น้องทางไอ้พามีเพิ่นกำลังสิเข้ามาว่ะ ให้เพิ่นทาก่อน แล้วเพิ่นเห็นยังถ่ายคลิปบ่จักอยู่นอกบุ อืมคือบ่นุ่งส่งให้ลูกเลยบ่มีส่งอีกแล้วบ่ซักบ่หรือว่าจังใด ใส่แพมเพิร์สมันอันนั้นเลย ไปพุ่นก็ได้ปะ นอน
เดี๋ยว เปิดหมด
ว้าต่อพี่น้อยน้องตะนางก็ได้ งามงาม เพิ่นสั่งมาเลยเนาะใหม่ๆเลย ตีนเพิ่นก็กว้างเนาะมันมันต้องเอาอันใหญ่ๆหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย หัวเพิ่นก็แอมเป็นที่เรียบร้อยเนาะมามื้อนี้ แล้วไหว้แล้วพี่น้องก็ซอยกันเนาะทั้งอ่าเพิ่นอ่าแอมหัวนี่ก็ สี่คนพุ่นแหละมีทั้งเด็กน้อยแล้วก็ผู้ใหญ่สองคน เนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> แวะมาทางดินอ่าเอโมเพิ่นคือเก่ามื้อนี้ก็มากับผู้วงเนาะสองคน โดย
นอนนอนนอน
อืม ได้ว้าติโตพี่สร้างอันนี้ <laughs> ไอโมไอโมได้ของใหม่เออ อันเพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังอันนี้นะ
คอก
ฮะ
คอก
คอกหยังคอกหมูบ่ <laughs> คิดว่าคอกหมูหน่อย
เด้มีหูปแมว
เพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
คอกแมวเออคอกแมวนี่
ยิ้ม น้องม่อนเห็นเอื้อยบ่นี่ฮะ ตะ โอ้ดิโตได้มุงงามใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะสีบัวไอ้ต้อย
พัดลมก็เป็นตาแพงอะไร
พัดลมมันโซลาร์เซลล์แม่นบ่ อืมโดย อ่าไผซื้อมาให้เนี่ยโม
อืมบ่เสียง
อืมไอเสียง งามงามพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย พึ่งอันได้มื้อนี้บ่หรือวานนี่
ม้วน
อ๋อโดย งามแท้งอีหลีคักเนาะ สุกสีเย็น <laughs> โดย
ไม่ค่อยเปิดเลยนะ
คักคักกว่านี้ โอ้ เบิ่งเบิ่งตัวมนก่อนพี่น้องเอ้ยส่องเบิ่งน้องมนเพิ่นก่อนอย่าเพิ่งกล้วยเอ้ยโม ว้ายจังได้ล่ะได้ล่อใหม่ล่อ <laughs> เมียก็เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังก่อนนี่นะ
คอกคอกแมว
คอกบ่ คอกแมวน้อย เขาคิดว่าอันล่อได้นี่นะ อ
คิดว่าอูนอนได้
ืม กะบ่แม่นบ่อู่นั่นแหละเพิ่นเอิ้นว่าอู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ อืมงามคักอันนี้ โดยเพิ่นก็มาส่งตะนางไอ้โมเอ้ยอยู่นอกนะ
โดย
เพราะว่าไอ้พามีเพิ่นสั่งมากะเพิ่นยังบ่ทันเข้ามาพี่น้องอันรถอันนี้เข้ามาก่อน <laughs> ฮ้อนคักอะไรมื้อนี้ มื้ออันไผมาถ่ายกินนี่ไอซิดบ่
โดย
อืม
เห็นบ่
เย็นเย็นอยู่เย็นอยู่เป็นหยังดอก เปิดรถ <laughs> อืมทรงสีแพงพี่น้องเอ้ยเนาะรออันนี้งามแฮงเลย
หลอนใช่
มันมันว่า <laughs> เอาเอิ้นบ่ถือ อันถ้าเจ้าเพิ่นเอิ้นนี่หยังว่าอู่หั่นแหละเนาะ
โดย
อู่เด็กน้อยนั่นแหละ สีบัวซ้ำงามงาม มื้อนี้บ่ได้ออกไปนอกบ่ไอ้โมมื้อนี้
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว โดย มื้อนี้ก็อันสะอาดอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะทำทำความสะอาดบ่ไอ้โม
โดย
เก็บแล้วแหละเวลาอันนั้นคือการเอาขึ้นเทิงเวลาลูกเจ้านอนมันจังบ่คันคาย เพราะว่าเป็นอันนั้นมุ้งพี่น้องเอ้ยมุ้งกลาง อืม
นอนแม่นางมน นางมน
อืมอันนี้ก็อันนี้ อันนี้อีหยังซะไอ้โมอันนี้นะ
นอนนอนนอน
ผ้าอันยังอันนี้
หมู่
มุ้งบ่มุ้งอัดนะบ่
โดย
อืม เวลานอนยามกลางคืนแหละอัดเลยบ่
อันนั้น ให้เพิ่นไปซื้อน้ำมาสู่เรากินกันไหมมันถามเพราะว่าเราก็มาตั้งอยู่ในเมืองพู
โอ้ยเฮามาเลยค่ะแค่ไอ้เฮาซื้อข้าวก็ได้เบิ่ง
มาแล้วเผื่อเพิ่นอยากเลย
ล่ะ ลูกสาวจะได้อันนี้ใหม่
ได้มุ้งใหม่บ่ <laughs> แล้วคืออัดมันบ่ฮ้อนบ่
ว่าต่อ
ฮ้อนน้องฮ้อน
ได้มาทางไหนนี่ฮะ
ตัวซิชื่อหาย
เปิดขึ้นโลดไอ้โมบ่เป็นหยังดอกยามเวน
พัดลมก็เปิดไปไว้อีก
อัดบ่บ่อัดก็ได้ติหั่นวะ
เยอะเลย
ไปซื้อเอ็มร้อยแล้วก็ซื้อ น้ำก้อนแล้วก็ น้ำกินมาเด้อ เพราะว่า จังหน่อยเขาไอ้เบี้ยกับเมื่ออีกอะนะ
อืม
เรามาแต่ผมในเมืองผมเสร็จอันหนึ่งผม
โอ้ยปวดออกนะอันนี้นะ
ทางพี่
มันฮ้อนเด้
ทางพี่ภาษาหลวงผมอันนี้ดีใจวะ อ่าเดี๋ยวมันดีใจวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันน้ำมันดีใจวะ
อยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ต้องขอโทษบ่เสียงอะไรเด้อนัดนัดบ่เสียงบ่เสียงพาไปแต่ว่า พอดีตลาดไปเวียกไปไปสนี
อืม
เปิดยังไพ่ค่ะ
เลยกับไปถามเบิ่ง แต่ก็เลยสั่งมาเลยเนาะพ่อพี่น้อง
ปิด
เปิดยังไพ่ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปซื้อน้ำวะ
เลย
สิไปซื้อน้ำ
เปิดยังไพ่หันวะ
แน่
ไพ่โทรศัพท์เปิดยัง
เออโอ้ย
อัน นี่จะให้ให้น้องเขามีมาจ่ายเงิน
อืมเลย
หัวด้วยเนาะ อ้าวแล้วคุณใหญ่คุณ
โดยโทรศัพท์เขาได้อเพิ่นเนาะ
โอ้มันมันแดดเด้
ถ้าคิดว่าไพ่เองสะดอก
เพิ่นสิออกไปซื้อน้ำเพิ่นว่า
โอ้โดยแม่สบายดี
อืม สิ่งให้เบิ่งดีกว่านะ
ไอ้ดินสมออยู่ใกล้ๆกับบ้านเลย
แล้วสิ่งอันนี้ใด โอ้โหมาทำอะไร
โดย
ไปหลอกเบิ่งหัวก่อนบ่
เยอะของ
โดยโดย
เพิ่นไปซื้อน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะอันซื้อน้ำให้อ้ายอันมาส่งทนางนี่แหละ ฮักเลย
ลาตี้
อ๋อสบายดีเด้อ
โอ้ย
ฮ้อนแท้
แดดฮ้อน
อันเพราะว่าเพิ่นมาแต่ไกลเนาะมาส่งอันนี้ก็เลยอันเพิ่นไปซื้อน้ำให้เพิ่นกินก่อน
เขาเจ้ามาส่งตะนางให้เพิ่นบ่
แม่น เสาหัวอันนี้นะ
อันนี้เช้านี่เช้านี่นะเช้าหัวบ่
เนี่ยเสาหัวอันนี้มันหักเนาะเพิ่นเทบ่อันนั้นบ่
เออ เออต้องได้อันต้องได้เทเนาะก็คิดว่าทมซื่อๆได้
แม่น อ่าเฮาเทอันนี้ก่อนแล้วเวลาอันอันมันแห้งแล้วแล้วก็เอาดินถมเทิงเด้
อืม
ประมาณนี้ ฮ้อนคักอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ <laughs> บ่ได้ใส่หมวกใส่กุ๊บเด้ผู้นี้
แดด
แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพังอันเสาหัวเพิ่นกะ ตะหนางก็จะจังหมัดเนาะเบิ่ง สองสี่หกหกหมัดพี่น้องเอ้ย ตะหนางเนาะ อืม มาเลาะเบิ่งเสาหัวถ่ายโม <laughs> ไอ้โมเพิ่นไปซื้อน้ำแข็งเนาะ อืม อันนี้ฮะแล้วแต่มือก่อนแล้วพี่น้องอันนี้ไม่อันเสาหัวอันนี้นะเป็นไอ้ธงกับอันน้องอิหยังก็ น้องบุญทวีแม่นบ่ อันเพิ่นย้ายมาทางนี้บ่ประมาณนี้แหละ แม่นบ่ชื่อเพิ่นบุญทวีบ่ <laughs> ข่อยบ่ฮู้ ไอโมเพิ่นไปซื้อน้ำอันให้อ้ายเพิ่นกินพี่น้องเอ้ย ถ่าแป๊บเดียวได้เด้อเพิ่นกำลังเข้ามา <laughs> อาจจะบ่ตรงกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เพิ่นมาฮอดก่อน เจ้าของเงินผู้จ่ายเงินยังบ่ได้เข้ามาฮอด อืม
ถ่ายโมงก่อนเนาะ
ถ่าไอโมก่อนฮอดคัก คือห้องคักแท้นี่ <laughs> ลูกสาวละ
หืม
<laughs> คือคือไกลแท้ละอันเพิ่นสั่งอันนี้ฮะอยู่อันนั้นผู้บ่
สบายดีล่ะ
เอาเอาสบายดีบอกใกล้เลยมันบ่ได้มี
อืมอยู่แถวเฮานี่บ่มีบ่
มันมีกันมันมีแต่แพง มันแพง
อืม
อันนี้ได้ถึกสุดแล้วแล้วเรามาส่งให้แล้วเอาน้ำแสนหนึ่ง
อื
ค่าส่งฮะ
มอยู่อันอยู่อยู่อยู่ในเมืองพวกพี่น้องเนาะมาไกล
อันถ้าสมมติว่าไอ้เมตรแปดสิบกับสามเท้านี่ก็จะว่าใช้สะหกหกเมตรหนึ่งความยาวฮะ เขาต้องใช้หลายก้อนถ้าสมมติว่า อันใช้หลายก้อนก้อนหนึ่งสี่แสนไปจะมาไล่เบิ่งว่าไอ้เก้าสิบสองเมตรรวมทั้งเมตรดินนี่
อืม
แต่อันนี้อันนี้ เพราะว่าอัน เมตรห้าสิบนี่เขาก็ลดปริมาณเงินค่าใช้จ่ายลง
เลย
มันก็ใครแน่
แต่ว่าอันหกอันหกหมันนี่พอที่เนาะกวางอยู่
รวมทั้งหมดนั้นระหว่างสิบเจ็ดเมตรแต่ละว่าคำว่าสิบเจ็ดเมตรกัน
หาย
อืมโอ้
ย่านข่อยบ่จัก
ย่าน
โอ้โอ้
ย่าน
โอ้
โอ้ยบ่ไกลดอกเด็ก
เพิ่น
โอ้นั่นน่ะนั่นน่ะ
น้อยย่าเลย
เพิ่นบ่เคยเห็นแล้วเพิ่นย่าน
นั่น
อืม
นั่นนั่น
ตำบิดกระแนมก่อนเลยติเอ้ย
นั่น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 โอ้ นอนนอนนอน
คักอืม
อ่ะอ่ะอ่ะไปนั่น อ่ะน้ำมัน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 
แม่แม่เพิ่นน้ำอัดอันนี้มันร้อนคือว่าเนาะยามเว้นนะ
อ่ะน้ำน้ำน้ำ
มันอับ
หากังอีหยังก่อนนะนะ
อ่ะ
เอาถ้าว่าเอากลางคืนก็สิบ่อันนั้นอันนี้บ่ตกใส่เด้ แต่ว่ายามเว้นเนาะ เออแพงแพง
กินกินกินน้ำกินน้ำเข้าไปกินน้ำมากินขากิน
มินมินหนาว ไผให้เจ้าไผให้
ข่อยบ่ได้ให้ได้
หึ ย่านบ่มึงเด้อเพิ่นย่านย่านเพิ่นนี่ได หลักลี่แนว อืม
ข่อยน่าเป็นตาย้านเป็นตานั้นหัว
เอาจับดู จับกล่องดู
เอา
มินมินมินอ๋อ บ่แนมบ่แนมบ่แนม แนมเบิ่งแม่หลาว
ได้ขนม
ย่านก็ย่านเลย เงียบ
บ่เคยเห็นข่อยเด้
บ่แนมบ่แนมเนาะบ่แนม
อืม
แนม
โอ้ยพิลึกหลาย เห็นว่าก็ได้
นี่นี่เบิ่งหน้าแล้วดูบัดนี้เบิ่งหน้าแล้วดู
เป็นแล้วแหละเงินแล้วแหละได้พอจะเลย
เบิ่ง จ้าเอ๋
โอ้ยกะหากะฮอดอันนั้นแหละ หากะก่อนนะ
กินบ่ กินบ่ได้แข็ง
ยังไม่เสร็จเลย
ได้เลาะใหม่ให้สลอง ตัวจมจมเลยเพิ่นนี่น้อยๆนี่นะ
คือเพิ่นได้
<laughs> บ่แม่นลูกข่อยสิคือข่อยเนี่ยได้เนาะ กินบ่ได้เนาะลืมเกือบแกะให้เลยอ่ะจับจับดิ
เปิดบ่ได้แล้วเพิ่น
เป็นหยัง
เริ่ม
เป็นหยังน่ะ
เดินมาขึ้นมาเลย
เปิดให้หน่อยดู
เบิ่งได้สิเปิด อืม แม่เพิ่นไปซื้อน้ำพี่น้องเบิ่งเด้อกล้องนะ
น่ะ
<laughs> ไปซื้อน้ำให้อันอ้ายมาส่งอันอ่าตะนางหั่นแหละเพิ่นมาไกล
เศร้าหายแล้วบัดนี้ เมื่อกี้นี่ ย่างเข้าไปใกล้เพิ่นหายโอ้ยเนาะ
เพิ่นตื่นบ่จ๊ะ
สงสัยเพิ่นย้านเนาะพี่น้อง
เมื่อกี้นี่กะบ่เห็นสิญาติเอ้า อืม
แน่แน่
อืม เฮ็ดจังซั่นไปแหละอันนี้ฮู้บ่หึฮู้คนอยู่บ่ บ่ฮู้บ่โอ้บ่ฮู้จักฮู้แต่เราสองคน
อือ
<laughs> จำได้แต่สองคนแหละมาทุกมื้อเลยเนาะ อืม บ่ได้บ่ได้ใส่แพมเพิร์ส
ข่อยบ่สู้ได้มาดอก
ห่อนคักอันนี้พี่น้องเนาะอันนี้มันนะค่อยๆสูงซะเบิ่งนี่
แม่นฮ้อน
หัว ว่านี่
สตาร์ทชื่อบ่วะ สิสิเจ็ดเมตรรีบ่วะเบิ่งอันนี้บ่เสียงมาเลย
ชื่อเพิ่นแนวแนวใดก็ติ
ใครนะ อ๋อน้องมน
เจ็ด
อืม
อุ้มลูกหาแม่เพิ่นได้นี่พี่น้องเอ้ย
แม่ชื่อโมลูกชื่อนอน ลูกชื่อมนเนาะ
แม่ไปซื้อน้ำอุ้มฮะ
แล้วถามแล้วบอกว่ายังว่าเจ็ดเจ็ดซ้ำนี่
อืม
บอกว่าอันถ่ายคลิปเขาเขาแสนห้าแล้วกี่นี่
บ่ได้เอาเงินมาสำนักสิจ่ายให้ก่อน <laughs> แม่เพิ่นไปซื้อน้ำให้อันอ้ายเพิ่นมาส่งอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
มาส่งหยังก็
อ่ามาส่งตะนางอ้อมหัวเพิ่นหั่นแหละ
ตะนางเนาะ
เพิ่นย่านเพิ่นบ่อยู่ปีนี้หายตื่นเพิ่นบ่ได้ย่านดอก ถ้าย่านนี่หายเลยนี่เนาะแม่นบ่ มื้อนี้ก็แวะเข้ามาพี่พี่น้องอันผู้วงเพิ่นบ่ได้ไปเวียกมื้อนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นก็หากัน มาแต่เดียวนี่บ่หรือสอง
แม่นมาเทื่อเดียวเทื่อที่สองเทื่อนี้แหละ
อืม โดย ลูกไผหึ
เอ้ยเอ้ย
ได้ล่อเพิ่นได้ล่อใหม่พี่น้องสลองล่อใหม่
งามขนาดพี่น้อง
แม่น ล่อเพิ่นก็งามงามเนาะสีบัวพร้อม
อู้แล้ววะ
อ่าเว้าล่ออีกแล้วอู้อู้วันนี้แหละ ก็แบบนี้เล่นเนาะ
สีบัวแบบอันนั้นเลย
อายุบ่ละอยู่ในนี้บ่หึ เอออ่ะยื่นบ่ อ่ะโอ้โอ้ อาจับเด้อ
บ่มีอันนั้นเนาะเฮ้ยเนาะแบบสนะน้อยนุ่มๆนะเนาะ
โอ้ญาติได
เอ้า
ญาติยังบ่ แพง
ยันอู
แพงแพงแพง
ยันอู
ดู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 
เอาทางพุ่นแกพอทางพุ่น
เพิ่นย่านอีหยังคือปองลงคือไห้
บ่ฮู้เด้
หึย่านนี้ล่ะ โอ้ แพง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 
บ่แน่เบิ่งเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นย้าน
อืม
ไก่โมกับปานใดเพิ่นสิมาเนาะ ห่านไก่บ่ติ
ทางเขาเขามาพูดแล้ว เงียบเงียบเวลาเงียบโอ้โอ้ บ่หายเด้อ เงียบได้อล่ะเด้อ เดี๋ยวแม่มาเนาะหายเงียบโอ้
ให้อีกแล้ว คอยในหยั่วหยั่วหยั่วเด็กน้อยบ่เป็นเลยติ
โอ้แพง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 
แต่หยั่วน้องข่อยน่ะพอได้อยู่
เอ้าอันนี้กันเนาะสำนองเพิ่นนั่นแหละ <laughs> ว่างๆพี่น้องเนาะ
หยั่วบ่เป็นแล้วเนาะ
คือฮ้อนแท้อันนี้ โดยแพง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  เปิดแล้วแหละ ฮ้อนแท้ โอ้ยพี่น้องฮ้อนแท้อันนี้
บัดบ่เปิดให้หมู่เนาะ
อ่ะ นั่งก็ได้เบิ่ง นั่งอยู่ก็ได้อะ โอ้ยเมื่อยเลย
หนังตึม
แม่เพิ่นไปซื้อน้ำเด้อพี่น้องไอ้เนาะก็เลยอันอุ้มอุ้มน้องมนทาเพิ่นใหาย
เพิ่นให้เนาะ
องลงนะไปซื้อน้ำกินน้ำเย็นนี่แหละ อืม นี่คือมีแต่เด็กหน่อยใหายแท้มื้อนี้ <laughs> ฮ้อนดีมื้อนี้เนาะหึเป็นหยัง มื้อนี้อันฮักก็ได้อุ้มน้องมนด้นๆแหน่มื้อนี้แหละแต่เก่าอุ้มหลินหน่อยนึง <laughs> เพราะว่าแม่เพิ่นไปด้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แวะมาหาไอ้โมเพิ่นคือเก่าเนาะมากับว่าได้ล่อใหม่คักปันยัง อันว่าล่ออีกแล้วอู อูเด็กน้อยเนาะแบบว่าเวลานั่งอยู่เฮาก็จะเห็นแบบนี้ก็ได้เวลาเพิ่นนอนหั้นนะ แต่ว่าน้องตี้ก็บ่เคยเห็นเนาะเฮาก็เห็นนี่แหละก็เลยเอิ้นว่าอู เพิ่นก็ได้พัดลมใหม่ได้ หน่อยงามเนาะ
แม่น
พัดลมอัน
พัดลมโซลาร์เซลล์ว่ะ
แม่นพัดลมไฟอันโซลาร์เซลล์นี่แหละเพราะว่าเฮาเสียบใส่มันมันได้เลย เพิ่นกินบ่ได้ติเนาะอันนี้เขาว่าเนาะ
บ่ฮู้แหล้ว
บ่มีแขวเนาะกินได้บ่
บ่มีบ่
ยังบ่มี
อืม
บ่ลิ้น
เอาถึกทิ่ม
เพิ่นลิ้นได้มักลิ้น อืมให้เอ้ยเก็บให้ตลอดบ่อันนี้
เอ้า
บ่เอาหยังซะเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ดึกไปอีกบ่อันนี้กะ
เพิ่นส่องเบิ่งก่อนว่ามีหยังในในนะ
อืม อ๋อฮ้อนแท้มื้อนี้พี่น้องฮ้อนคักอะไรได้ อึบอึบ อึบอึบเพิ่นออกไปซื้อด้นเติบเนาะ
แม่น
มันก็ใกล้พี่น้องเนาะเพื่อเดินเข้ามาหั้นนะ เลยเอาด้นแหน่ถ้าว่าเพิ่นหายนี่แล้วแล้วยั่วบ่เป็นปานใดซับ ยั่วบ่ค่อยเป็นได้ ไปก็แห้งแล้วแหละ
คนบ่มีลูกเนาะ
<laughs> แล้วไอ้เนาะมนเนาะได้แต่หายแล้วเนาะ
ใหญ่อีกได้ล่ะเอ้ย
อืม ฮ้อนคักอีหลีสะนี่
เคยเป็นตาย้านบ่น้อ
เอื้อยแหละบ่ได้เป็นตาย้านเด้เนาะ งามๆหนึ่งสิย้านนี่เลย
อู้ ย่องเป็นเนาะเพิ่นละตีไปก็ได้
<laughs> บรรยากาศอยู่ฝั่งลาวนะฮ้อนคักอีหลีพี่น้องมื้อนี้เนาะแต่ว่าฝนสิตกบ่มื้อแลงนี่หรือว่าจั่งใด อืม
ไปเบิ่งบ่ส่งดอกนะ
ยันฝนตก ได้หาอันนั้นมาส่งอีกอะนะ
หึ
ว่ารถอันนั้นจะมาส่งอันยังอีก ป้าให้เพิ่นอยู่ในอู่นี่ก็บ่อยู่ซ้ำพี่น้องให้เนาะได้แต่อุ้มให้แล้วบัดนี้ ปงไว้ให้อยู่ในอู่ไผบ่อยู่ได้แต่อุ้ม อืม ผมเพิ่นก็เริ่มดกดกขึ้นมาเลย
โอ้ยลักหลาย
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดโอ้ยนี่แต่อยากหายอันนี้
เด้ผมมันมาแล้วบ่
ยังยัง แว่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 
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวไปลองไปปงเนี่ยนี่ดูไหลอยู่บ่
จ๊ะเอ๋
เลยล่ะปงเด้อ เอาเด้ออยู่นี่ก่อนเด้อ อยู่นี่ก่อนเด้อ อยู่นี่ก่อนเด้อ บ่อะไร บ่อยู่บ่อยู่เว้ยโดยโดย
ให้
บ่อยู่เลยเนาะปงไว้อยู่นี่เพิ่นหายโอ้ยวางอุ่มกันนะ
แม่เพิ่นป้งได้จึงอยู่แม่นบ่
แม่นกินนี่คือว่า
คือว่าตอนแม่เพิ่นป้งก็อยู่อยู่
แม่ปงไว้ล่ะเนาะ บัดเอ้ยอุ้มเพิ่นว่ามีแต่ให้เอ้ยอุ้ม ไปห้อน
ติดเอลตี
โดยแพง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 อ่ะ เงียบก่อนเงียบก่อน
ช่วยเอานมให้กิน
เอาหายแท้อันนี้สต็อกก่อนก็ได้ เพิ่นหายแท้พี่น้องเลย
โดยพี่น้องอันทางเอ้ยโมเพิ่นก็ทันได้มาอยู่เนาะคือ
โดย เพิ่นไปซื้อน้ำยังบ่มาอยู่
คือดนแท้เนาะนี่
เอาอันอุ้มลูกถาเพิ่นพี่น้องเลย อืมได้พัดลมใหม่แล้วก็ได้อัน
อากาศร้อนแฮงพี่น้อง
อ่าที่นอนของน้องมนต์ได้พี่น้องอู่เนาะอู่ใหม่นำจังได้อีล่ะ เออ หายพี่น้องเอ้ยเนาะบ่บ่ได้บ่ค่อยได้เคยอยู่นำหั้นนะ เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเนาะ เพราะว่าเอ้ยโมเพิ่นก็ยังบ่มาพี่น้องเพิ่นไปซื้อน้ำ มื้อนี้ก็แวะมากับผู้วงสองคนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสบายดีเด้อผู้วงเด้อ
สบายดี
โดย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจากคลิปนี้น้องอาตี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเด้อ
เอาเราเมื่อแล้วบ่
โดยจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี